สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ ก็จะมาพาเพื่อนๆมา อัปเดต ในพื้นที่ที่เราเคย เตรียมดินนะคะ เตรียมดิน นะคะ เตรียมดินแล้วก็มีการได้ เตรียมดินใช้ ปุ๋ยเปลือกมังคุดแล้วก็ ใช้ ปูนขาวนะปูนขาวที่ ทำ ไป EP ก่อนหน้านี้ก็น่าจะเกือบเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้เคยมี ปลวก มีรังปลวกแล้วก็มีมดนะคะ คราวนี้ก็ผ่านไป ได้ ประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ลงพืชผักนะคะ ไปบางส่วนนะคะไปบางส่วน คราวนี้เราจะให้ดูนะคะจะให้ดูตรงพื้นที่ที่เราเตรียมดินนะคะ ตรงนี้นะคะเราเอาข่ามาลงย้ายข่ามา ปรากฏว่าข่าก็เจริญงอกงามดีค่ะแล้วก็ไม่เฉาด้วยนะคะไม่เฉา นะคะแล้วก็ได้แตก หน่อแตกกอเพิ่มขึ้นนะคะแตกหน่อแตกกอเพิ่มขึ้น ก็ เป็นไปในผลที่ดีที่เราได้กระทำการทดลองด้วยการใช้ ปุ๋ยหมักเปลือกมังคุด นะ ขับไล่ปลวกแมลงมดนะคะปลวกแมลงมดก็ได้ผลดีค่ะ ดูจากการเจริญงอกงามของต้นพืช เราได้นำทุเรียนนะคะได้นำทุเรียนที่ต้นที่เฉาๆนะ เราก็เอามา ลงปลูก นะปรากฏว่าทุเรียนก็ พอมาลงปลูกก็ได้แตกยอดออกยอดมาเห็นไหมคะ เพื่อนดูนี่นะคะ นี่เป็นต้นทุเรียน นี่เป็นตะไคร้ที่เราย้ายมานะคะเพื่อน ก็ไม่ค่อยเจริญงอกงามเท่าที่ควร อาจจะเป็นดินที่ไม่เหมาะสมกับตะไคร้ นะคะไม่เหมาะสมกับตะไคร้ ก็เลยไม่งามเท่าที่ควร นี่เป็นขนุนเป็นต้นขนุนนะคะที่ย้ายลงมาปลูก ปรากฏว่าขนุนก็ งามดี นะคะเพื่อนๆงามดี จากใบที่ เหลืองๆนะ ใบที่เหลืองๆก็เริ่ม มีแตกยอดนะแตกยอดออกมา สีใบก็สดใสขึ้น นะคะ แสดงว่าการทำงานด้วยปุ๋ย ของเปลือกมังคุดนะคะ ด้วยปุ๋ยของเปลือกมังคุด แล้วก็ มีการใช้น้ำหมัก เป็นน้ำหมัก ขี้วัวนะ มีรสราดลงไป นะคะ นี่ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะเพื่อนๆนะ พื้นดินน่าจะปรับสมดุลได้ดีในเร็ววัน นะคะในเร็ววันค่ะ ดูจากต้นขาก็งอกงามดี ขาก็งามค่ะ ดูเงากอก็แบบ งาม แต่ก็ ขยายใหญ่ขึ้นนะ ค่ะ อันนี้เป็น คะน้าเม็กซิโกนะเราก็เอาลงมาปลูก นะปรากฏว่าเอาลงมาปลูกก็มีการ แตกยอด ต่อยอดนะคะมีการแตกยอดต่อยอดออก ยอดอ่อนออกมานะคะ ก็แสดงว่าพื้นดิน เตรียมการเตรียมดินของเราได้ผลดีนะคะ นี่นะคะ การแตกยอดออก นะคะ เราก็ลองเอาสับปะรดลงมาปลูกด้วยนะคะเพื่อนนี่ นะคะ สับปะรดลงมา ก็คิดว่าน่าจะ ดีเพราะว่า ดูจากยอดของสับปะรดสดชื่น นะสดชื่นดี ต้นไม้ก็ไม่เหี่ยวเฉานะย้ายมาปลูกก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะอันนี้เป็นกะเพรา นำกะเพรามากะเพราก็ไม่เฉาเลยค่ะ กะเพราก็ไม่เฉางาม จากขนุนก็แตกยอด ออกมา ใบก็เริ่มเขียวสดใส นะคะ ใบก็เริ่มเขียวสดใส ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมาก นะคะถือว่าดี เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามผลออกว่าจะมา แบบไหนนะอาจจะต้องมาดูว่าสับปะรดเนี่ย จะ รอดไหม น่าจะรอดนะดูเพื่อนๆดูจากต้นเนาะ น่าจะรอด มาดูแล้วน่าจะ ดินน่าจะเกิดความสมบูรณ์น่าจะเกิดความสมบูรณ์มากขึ้น นะคะ ความสมบูรณ์มากขึ้น พอดูแล้วดูจากพื้นดิน ก็ มีการย่อยสลายของ ซากพืชใบไม้นะ สิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นดินต่อไปนะคะเป็นดินที่เกิดการหมักตัวของวัชพืช ก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะคะจะกลายเป็นปุ๋ย ที่มาบำรุงต้นไม้พันธุ์พืชของเรานะคะ ก็ อันนี้ สำหรับ EP นี้ก็มาอัปเดต กับพื้น แปลงดิน ที่เราได้เตรียมดินไว้ สำหรับ แปลง ดินที่มีปัญหา เกี่ยวกับ ปลวก และ มดแมลง นะคะศัตรูพืช ซึ่งพอเราได้เตรียมดินแล้วเราก็นำ พันธุ์พืชลงมาปลูก ปรากฏว่าพันธุ์พืชที่เรานำมาปลูก ก็ไม่เกิดการเหี่ยวเฉานะไม่เกิดการเหี่ยวเฉา ก็มีการขยาย ต่อ แตกยอด ออกรากนะแตกยอดออกราก เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่า ปลวกและแมลงศัตรูพืช ที่เราได้ทำลายก็ น่าจะ หลบลี้หนีไปนะ เพราะว่าอันนี้จาก ผลที่เราได้ทำการ ปรับปรุงดินด้วย ปุ๋ยของ เปลือกมังคุดนะปุ๋ยของเปลือกมังคุด แล้วก็น้ำหมักขี้วัวนะคะ อันนี้คือการเราเตรียมดินเอาไว้ พร้อมกับที่เราโรยปุ๋ยโรยปูนขาวโรยปูนขาว เพื่อกำจัดศัตรูพืชเช่นปลวกนะคะเช่นปลวก แล้วก็ มด นะ อันนี้แสดงว่าปลวกเนี่ยได้ทำการ เปลี่ยนพื้นที่นะเปลี่ยนพื้นที่ นะเปลี่ยนพื้นที่ไปแล้ว ก็ไม่มาทำลายพืชพันธุ์ของเรา นะคะ อันนี้เป็นต้นมะกรูด ที่เง่าก็ยังมีเปลือกมังคุดอยู่ใช่ไหมคะ ยังมีอยู่ ใบก็ เกิดความ สดใสขึ้นนะ จากที่ต้นเหมือนจะเป็นเพี้ยเยอะใบก็ใหญ่ขึ้น นะ ค่ะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่สิริก็มาอัปเดต ในการทำ บำรุงดินนะคะ เลี้ยงดินเพื่อให้ดิน เลี้ยงพืชนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนเกษตรอินทรีย์ ที่ได้ เข้ามารับชมนะคะ เผื่อพื้นที่ของท่านมีปัญหาทั้งปลวกมด แมลงศัตรูพืชอย่างอื่นนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อมูล ดีๆสำหรับท่าน ที่ได้นำ ไปใช้ อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนเกษตรอินทรีย์ได้นำกลับไปใช้ในพืชไร่สวนของท่านนะคะ อันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ได้เห็นการผลการทดลองที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะและได้ผลค่ะ ก็ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ พี่สิริก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำมาเสนอและบอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนเกษตรอินทรีย์ทุกๆท่าน ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีนะคะ